เตนะเพราะเหตุนั้นพระกวานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหะตรัสแล้วว่า อุปลังวาวะขึ้นวานะครับอันว่าดอกอุบลหรือเสสะชลชะปุผังวาหรือว่าอันว่าดอกไม้อันเกิดในน้ำมันเหลือนิสายะอาศัยแล้วทเวการณานิซึ่งเหตุทั้งหลายสองอุทกังวาคือซึ่งน้ำด้วยกัตถมังวาหรือว่าคือซึ่งเปลือกตมอุปลังวาอันว่าดอกอุบลหรือเสสะชลชะปุผังวาหรือว่าอันว่าดอกไม้อันเกิดในน้ำมันเหลือนิสายะอาศัยแล้วทเวการณานิซึ่งเหตุทั้งหลายสองอุทกังวาคือซึ่งน้ำหรือกัตถมังวาหรือว่าคือซึ่งเปลือกตมทายเต ย่อมเกิดอุทเกในน้ำยะถาฉันใดตัดบทเป็นยะถาบกอุทเกนะครับตังเปมางันว่าความรักนั้นชายเตย่อมเกิดอิเมหิทวีหิการเนหิเพราะเหตุทั้งหลายสองเหล่านี้ปุเพสันนิวาเสนวาวะนี่คือวานะครับคือเพราะการอยู่ร่วมกันในการก่อนหรือปัจจุปันนะหิเตนวาคือหรือว่าเพราะความเกื้อกูลนั้นเกิดขึ้นเฉพาะแล้วเอวังฉันนั้นอิติดังนี้ตัวปุเพสันนิวาเสนะกับปัจจุปันนะหิเตนะนี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นตัวสรูปะเพราะต่างวจนะกันนะครับแต่เป็นตติยาวิภัตติด้วยกันทั้งคู่อถาครั้งนั้นเศรษฐีทีตานว่าธิดาของเศรษฐีปุจิถามแล้วนางทาสิงซึ่งนางทาสีนั้นว่าอัมมะในแม่โสโคสโกนว่านายโคสกะนั้นวสติย่อมอยู่กุหิงฐาเนนะที่ไหนอิติดังนี้ทาสีว่านางทาสีอาหะกล่าวแล้วว่าไอเยข้าแต่แม่เจ้าโคสโกนว่าโนนายโคสกะนิปันโนนอนแล้วสยเนบนที่เป็นที่นอนนิทายติประพฤติหลับจูอิติดังนี้เศรษฐีทีตานว่าธิดาของเศรษฐีปุจิถามเลยว่าปณะก็กินจิวัตถุอันว่าวัตถุอะไรอะไรอัตเถในมืออัสสะโคสกัสสะของนายโคสกะนั้นอัตถิมีอยู่หรืออิติดังนี้ทาสีว่านางทาสีอาหะกล่าวว่าอัมมะข้าแต่แม่ปันนางอันว่าหนังสืออัตถิมีอยู่ทุสันเตที่ชายแห่งผ้าอิติดังนี้สาเศรษฐีทีตานว่าธิดาของเศรษฐีนั้นจินเตตวาคิดเลยว่าเอตังปันนางอันว่าหนังสือนั่น ปันนางเป็นหนังสือกิงอะไรนุโขโนแลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ตัสมิงโคสเกครั้นเมื่อนายโคสกะนั้นนิทายันเตประพฤติหลับอยู่มาตาปิตูนางเมื่อมารดาและบิดาทั้งหลายอปัสสันตานังไม่เห็นอยู่อัญญาวิหิตตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีใจส่งไปแล้วในที่อื่นโอตาริตวาข้ามลงแล้วคันตวาไปแล้วสันติกังสู่ที่ใกล้โมเจตวาแก้แล้ว ตังปันนังซึ่งหนังสือนั้นอาทายะถือเอาแล้วปวิสิตวาเข้าไปแล้วคับพังสู่ห้องอัตโนของตนปิทายะปิดแล้วทวารังซึ่งประตูวิวริตวาเปิดแล้ววาตะปานังซึ่งหน้าต่างหรือว่าซึ่งช่องเป็นที่ดื่มกินซึ่งลมนะครับวาเจตวาอ่านแล้วปันนังซึ่งหนังสือกุศลตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้ฉลาดอักขระสมเยในลัทธิแห่งอักษรจินเตตวาขึ้นมานะครับคิดแล้วว่า อโหโอ พาโลอันว่าคนเขลาพันธิตวาผูกแล้วมรณะปันนังซึ่งหนังสือเป็นเหตุตายอัตโนแห่งตนทุสันเตที่ชายแห่งผ้าวิจารติเที่ยวไปอยู่สเจท่าว่าปันนังอันว่าหนังสือมยานะทิฏถังเป็นหนังสืออันเราไม่เห็นแล้วอัสสังพึงอัสสะพึงเป็นไซกัดนอกกำในนะครับประโยคกัตตุข้างนอกเป็นประโยคกรรมวาจกด้านในชีวิตังอันว่าชีวิตตัสสะโคสกะสะของนายโคสกะนั้นนัตถิจะไม่มีอิติดังนี้หาเลตวาฉีกแล้วตังปันนังซึ่งหนังสือนั้นลิขิเขียนแล้วปันนังซึ่งหนังสืออปรังอื่นอีกวัจเนนะตามคำเศรษฐิสะของเศรษฐีอิติว่าปุตโตนว่าบุตรบมะของเราอย่างนี้โคสโกนามะชื่อว่าโคสกะหรือแปลว่าอันว่าบุตรของเรานี้เป็นผู้ชื่อว่าโคสกะโหติย่อมเป็นเข้ามานะครับ มาตุโลนว่าลุงปุคลังยังบุคคลอาหาราเปตวาให้นำมาแล้วปัณณาการังซึ่งเครื่องบรรณาการคามะสัตโตจากร้อยแห่งบ้านกัตตวากระทำแล้วมังคลังซึ่งมงคลสัตทิงกับทีตราด้วยธิดาชนะปะทะเศรษฐิโนของเศรษฐีในชนบทอิมัสสานี้การเรตวายังบุคคลให้กระทำแล้วเคหังซึ่งเรือนทวิภูมิกังอันประกอบแล้วด้วยชั้นสองท่ามมัชเชในท่ามกลางวัสนะคามัสสะแห่งบ้านนั้นเป็นที่อยู่อัตโนของตนกโรตุจงกระทำสุสังวิหิตารักขังซึ่งการอารักขาอันตนจัดแจงดีแล้วปาการะปริเขเปนะจะเอวะด้วยเครื่องล้อมคือกำแพงด้วยนั่นเทียวปุริสะคุติยาจะด้วยการคุ้มครองแห่งบุรุษด้วยจะอหนึ่งมาตุโลนว่าลุงเปเสตุจงส่งไปศาสนังซึ่งกล่าวสารไม่หังแก่เราอิติยาปนะเหตุกังมีอันให้รู้ว่ากรรมังอันว่ากรรมอิทังจะอิทังจะนี้ด้วยนี้ด้วยมยาอันเรากตังกระทำแล้วดังนี้เป็นเหตุเอวังกัมเมครั้นเมื่อกรรมอย่างนี้มาตุเลนะอันลุงกเตกระทำแล้วอาหังอันว่าเราชานิสามิจักรู้กัตตพะยุตตกังซึ่งกรรมมันควรแล้วแก่ความเป็นกรรมอันเราพึงกระทำมาตุลัสสะแก่ลุงปัจฉาในภายหลังอิติดังนี้จัปนะก็แล เศรษฐีทีตานว่าธิดาของเศรษฐีลิขิตวาครั้นเขียนแล้วสังหริตวาพับแล้วโอตริตวาข้ามลงแล้วพันธิผูกแล้วทุสันเตที่ชายแห่งผ้าอัสสะโคสกัสสะของนายโคสกะนั้นเอวะนั่นเทียวตัดบทเป็นทุสันเตบวกเอวะบวกอัสสะนะครับโสโคสโกนว่านายโคสกะนั้นนิทายิตวาประพฤติหลับแล้วทิวสะภาคังตลอดส่วนแห่งวันอุทายะลุกขึ้นแล้วพุญชิตวาบริโภคแล้วปักกามิในหลีกไปแล้วปุณเทวเสในวันรุ่งขึ้นโคสโกนว่านายโคสกะคันตวาไปแล้วตางคามังสู่บ้านนั้นปาโตวะในเวลาเช้าเที่ยวปัสสิเห็นแล้วอายุตกังซึ่งนายเสมียนกโรนตังผู้กระทำอยู่คามกิจจังซึ่งกิจในบ้านเอวะนั่นเที่ยวโสอายุตโกนว่านายเสมียนนั้นทิศวาเห็นแล้วตังโคสกังซึ่งนายโคสกะนั้นปุจิถามแล้วว่าตาตะในพ่อกิงอันว่าอะไรอิติดังนี้โสโคสโกนว่านายโคสกะนั้นอาหะกล่าวแล้วว่าปันนางอันว่าหนังสือปิตราอันบิดาเมของกับผมเปสิตังส่งไปแล้วตุมหากังเพื่อท่านทั้งหลายอิติดังนี้อายุตโกนว่านายเสมียนวัตวากล่าวแล้วว่าตาตะในพ่อปันนางอันว่าหนังสือเศรษฐินาอันเศรษฐีปหิตังส่งไปแล้วกิจสะเพื่ออะไรตะวางันว่าเจ้าอาหาระจงนำมาอิติดังนี้พระเหตวาถือเอาแล้วปันนางซึ่งหนังสือวาเจตวาอ่านแล้วตุถะมานโสผู้มีใจอันยินดีแล้ววัตวากล่าวแล้วคหปติเกกะคฤหบดีทั้งหลายว่าโพดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปัสถะจงเห็นสิเนหังซึ่งความรักมยิในเราสามิโนแห่งนายมะมะของเราเศรษฐีว่าเศรษฐีไปหินิส่งไปแล้วปุตตังซึ่งลูกชายสันติกังสู่สำนักมะมะของเราวจเนนะด้วยคำว่าขึ้นมานะครับมาตุโลนว่าลุงกโรตุจงกระทำมังคลังซึ่งมงคลเชษฐปุตสะแก่บุตรผู้เจริญที่สุดเมของเราอิติดังนี้ตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายอาหารถะจงนำมาวัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายทารุอาทีนี้มีฟืนเป็นต้นสีคังพลันอิติดังนี้ปุคลังยังบุคคลกาเรตวาให้กระทำแล้วเคหังซึ่งเรือนวุตตปการเรนะมีประการข้าพเจ้ากล่าวแล้วคามะมัชเชในท่ามกลางแห่งบ้านปุคลังยังบุคคลอาหาราเปตวาให้นำมาแล้วปัณณาการังซึ่งเครื่องบรรณาการคามะสโตจากร้อยแห่งบ้านอาเนตวานำมาแล้วจีตรังซึ่งธิดาชนะปะทะเศรษฐิโนของเศรษฐีในชนบทกัตตวากระทำแล้วมังคลังซึ่งมงคลไปนี้ส่งไปแล้วสาสนังซึ่งข่าวสารเศรษฐิสะเกเศรษฐีอิติยาปนะเหตุกังมีอันหิรู้ว่ากรรมมังกันว่ากรรมอีทางจิทางจะนี้ด้วยนี้ด้วยมายานเรากะตังกระทำแล้วดังนี้เป็นเหตุตัดบทเป็นอีทางจะบวกอีทางจะนะครับโทมนัสสังอ่านว่าความเสียใจมหันตังอันใหญ่อิติว่าอาหังอันว่าเรากาเรมิย่อมยังบุคคลให้กระทำยังกรรมังซึ่งกรรมใด ตังกัมมังอันว่ากรรมนั้นณโหติย่อมไม่มีอาหังอันว่าเราณกาเรมิย่อมไม่ยังบุคคลให้กระทำยังกัมมังซึ่งกรรมใดตังกัมมังเอวะอันว่ากรรมนั้นนั่นเทียวโหติย่อมมีอิติดังนี้อุปัชชิเกิดขึ้นแล้วเศรษฐิโนแก่เศรษฐีสุตวาเพราะฟังตังวจนังซึ่งคำนั้นโสโสโก อันว่าความโศกนั้นสัตถิงกับปุตตะโสเกนะด้วยความโศกเพราะบุตรอุตวาเป็นเอกโตวะโดยความเป็นอันเดียวกันเทียวกุจิดาหังยังความเร่าร้อนในท้องอุปาทิตวาให้เกิดขึ้นแล้วอติสารังยังโรคลงแดงชเนสิให้เกิดขึ้นแล้วเศรษฐิทีตาปิแม้อันว่าธิดาของเศรษฐีชเนยังชนทั้งหลายอาณาเปสิให้รู้ทั่วแล้วว่าอันนี้ก็ในโบราณสมัยเก่านะครับสามารถแปลได้สองวาจกนะครับแปลว่าสั่งบังคับแล้วซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั้นว่าดังนี้ก็ได้นะครับสเจถ้าว่าโกจิอันว่าใครใครอาคจติย่อมมาสันติกาจากสำนักเศรษฐิโนของเศรษฐีไซตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายอากเทตวาไม่บอกแล้วมะมะแก่เรามากถะยิถะอย่าบอกแล้วเศรษฐิปุตสะแก่บุตรของเศรษฐีปัทมตรังก่อนกว่าอิติดังนี้เศรษฐีปิโขแม้อันว่าเศรษฐีแลจินเตตวาคิดแล้วว่าณทานิตัดบทเป็นณบวกอิทานินะครับลบสระหลังนะครับในที่นี้อิทานิในการนี้อาหังอันว่าเราณกริสามิจักไม่กระทำทุตถปุตตังซึ่งบุตรผู้อันโทษประทุษร้ายแล้วตังนั้นสามิกังให้เป็นเจ้าของสาปไตยตะแห่งสมบัติมะมะของเราอิติดังนี้อาหะกล่าวแล้วอายุตกังกับนายเสมียนเอกังคนหนึ่งว่ามาตุละแน่ลุงอาหางั้นว่าเราทัตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่อนเห็นปุตตังซึ่งบุตรเมของเราอัมหิย่อมเป็นตะวางกันว่าท่านเปเสตวาส่งไปแล้วปาทะมูลิกังซึ่งบุรุษผู้กระทำซึ่งการงานในที่แห่งเท้าเอกังคนหนึ่งคนรับใช้คนสนิทนะครับตังปุริสังยังบุรุษนั้นปะโกสาเปหิจงให้ร้องเรียกปุตังซึ่งบุตรมะมะของเราอิติดังนี้โสอายุตโกนว่านายเสมียนนั้นสัมปติจิตวาขึ้นมาครับรับพร้อมแล้วว่าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ทัตวาให้แล้วปันนังซึ่งหนังสือเปเสสิส่งไปแล้วปุริสังซึ่งบุรุษเอกังคนหนึ่งเศรษฐิทีตาปิแม้นว่าธิดาของเศรษฐีสุตวาฟังแล้วตัสสะอาคันตวาทวาเรทิตะภาวังรวบด้วยภาวะศัพท์ตัวนี้นะครับเข้ากับศัพท์ที่เป็นตะปัจจัยคือทิตะต้องเรียกหาฉัตถีพัตที่แปลว่าแห่งคือตัสสะตัวนี้นะครับซึ่งความที่แห่งบุรุษนั้นเป็นผู้ไปแล้วซึ่งความที่แห่งบุรุษนั้นเป็นผู้มาแล้วยืนแล้วใกล้ประตู ปุคลังยังบุคคลปะโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วตังปุริสังซึ่งบุรุษนั้นปุจจิถามว่าตาตะในพ่อกิงอันว่าอะไรอิติดังนี้โสปุริโสนว่าบุรุษนั้นอาหะกล่าวแล้วว่าไอเยข้าแต่แม่เจ้าเศรษฐีอันว่าเศรษฐีที่ลาโนเป็นไข้หุตวาเป็นปุคลังยังบุคคลปะโกสาเปติย่อมให้ร้องเรียกปัสสิตุงเพื่อนเห็นปุตตังซึ่งบุตรอิติดังนี้เศรษฐีทีตานว่าธิดาของเศรษฐีอาหะกล่าวแล้วว่าตาตะในพ่อเศรษฐีว่าเศรษฐีพละวาเป็นผู้มีกำลังโหติย่อมเป็นกิงหรืออุทาหุหรือว่าเศรษฐีว่าเศรษฐีทุพโลเป็นผู้มีกำลังอันโทษประทุษร้ายแล้วโหติย่อมเป็นอิติดังนี้โสปุริโสนว่าบุรุษนั้นอาหะกล่าวแล้วว่าไอเยข้าแต่แม่เจ้าเศรษฐีว่าเศรษฐีพละวาเป็นผู้มีกำลังหุตวาเป็นปุญจติบริโภคอยู่อาหารังซึ่งอาหารตาวะก่อนเอวะนั่นเทียวอิติดังนี้สาเศรษฐีทีตานว่าธิดาของเศรษฐีนั้นเศรษฐีปุตตังอาชานาเปตวาวะไม่ยังบุตรของเศรษฐีให้รู้แล้วเทียวทาเปตวายังบุคคลให้แล้วนิวาสังจะซึ่งประเทศเป็นที่อยู่อาศัยด้วยปริพยังจะซึ่งเสบียงด้วยตัสสะปุริสสะแก่บุรุษนั้นอาหะกล่าวแล้วว่าตะวางอันว่าท่านคมิสสิจักไปมะยาเปสิตะกาเลในการแห่งท่านอันดิฉันส่งไปแล้วอันนี้ก็ตะปัจจัยอยู่กลางเช่นเดียวกันนะครับตะวางอันว่าท่านอัจฉะจงอยู่ตาวะก่อนอิติดังนี้มหาเศรษฐีอันว่าเศรษฐีอันว่ามหาเศรษฐีอโวจะได้กล่าวแล้วอายุตกังกะนายเสมียนปุณะอีกว่ามาตุละในลุงกิ้งปันนางอันว่าหนังสือเตอันท่านณปหิตังไม่ส่งไปแล้วสันติกังสู่สำนักปุตตะของบุตรมะมะของเรากิงหรืออิติดังนี้อายุตะโกนว่านายเสมียนอาหะกล่าวแล้วว่าสามิกาแต่นายปันนางอันว่าหนังสือมยานกับผมปหิตังส่งไปแล้วคตะปุริโสอันว่าบุรุษผู้ไปแล้วณเอติย่อมไม่มาตาวะก่อนอิติดังนี้เศรษฐีว่าเศรษฐีอาหะกล่าวแล้วว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตะวางอันว่าท่านเปเสหิจงส่งไปปันนางซึ่งหนังสืออัปรังอื่นอัปรังอื่นอีกปุณะอีกอิติดังนี้โสอายุตโกนว่านายเสมียนนั้นเปเสสิส่งไปแล้วเศรษฐีทีตานว่าธิดาของเศรษฐีปฏิปัติชิปฏิบัติแล้วตัสมิงปิปุริสัสมิงในบุรุษแม้นั้นตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียวอัฏฐครั้งนั้นโรควรว่าโรคเศรษฐิโนของเศรษฐีพละวาเป็นสภาพมีกำลังชาโตเกิดแล้วภาชนังอันว่าภาชนะเอกังหนึ่งปวิสติย่อมเข้าไป เอกังภาชนังอันว่าภาชนะอื่นนิกมติย่อมออกไปเศรษฐีว่าเศรษฐีปุจิถามแล้วอายุตกังซึ่งนายเสมียนปุณะอีกว่ามาตุละในลุงปันนางอันว่าหนังสือเตียนท่านณปะหิตังไม่ส่งไปแล้วสันนิกังสู่สำนักพุทธะแห่งบุตรมะมะของเรากิงหรืออิติดังนี้เศรษอายุตโกนว่านายเสมียนอาหะกล่าวว่าสามิข้าแต่นายปันนางอันว่าหนังสือมายาอันกระผมปหิตังส่งไปแล้วปณะแต่ว่าคตะปุริโสอันว่าบุรุษผู้ไปแล้วนะเอติย่อมไม่มาอิติดังนี้เศรษฐีว่าเศรษฐีอาหะกล่าวว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตะวางอันว่าท่านเปเสหิจงส่งไปปันนางซึ่งหนังสืออปรังอื่นอีกปุณะอีกอิติดังนี้โสอายุตโกนว่านายเสมียนนั้นเปเสติส่งไปแล้วเศรษฐีทีตานว่าธิดาของเศรษฐีปุจิถามแล้วตังประวัติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นปุริสังกะบุรุษอาคตังปิแม้ผู้มาแล้วตติยวาเรในวาระที่สามโสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นอาหะกล่าวแล้วว่าไอเยข้าแต่แม่เจ้าเศรษฐีอันว่าเศรษฐีพาลหะคีลาโนเป็นไข้หนักผุตวาเป็นปัจจิตวาตัดขาดแล้วอาหารังซึ่งอาหารมัจจุปรายโนเป็นผู้มัจจุเป็นผู้มีมัจจุเป็นที่ไปในเบื้องหน้าชาโตเกิดแล้วเอกังภาชนังอันว่าภาชนะหนึ่งนิกมติย่อมออกไปเอกังภาชนังอันว่าภาชนะหนึ่งปวิสติย่อมเข้าไปอิติดังนี้เศรษฐีทีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีจินเตสิคิดแล้วว่าอิทานิในการนี้อิทานิอันว่าการนี้อิทานิเป็นประธานครับเพราะข้างหลังมีคำว่ากาโลประธานพิเศษครับสัตตมีปัจจตะสยกตาอิทานิอันว่าการนี้กาโลเป็นการคันตุงเพื่ออันไปโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อาโรเจตวาบอกแล้วเศรษฐีปุตสะแก่บุตรของเศรษฐีว่ากิระได้ยินว่าปิตานว่าบิดาเตของท่านคิลาโนเป็นไข้โหติย่อมเป็นอิติดังนี้วะจเนขึ้นมานะครับครั้นเมื่อคำว่าพัทเทในนางผู้เจริญตะวังอันว่าเธอวัตสิย่อมกล่าวกิงวจนังซึ่งคำอะไรอิติดังนี้เตนะเศรษฐินาอันเศรษฐีนั้นวุตเตกล่าวแล้วอาหะกล่าวแล้วว่าสามิข้าแต่นายอภาสุกังตัดบทเป็นอภาสุกังบวกอัสสะนะครับอันว่าความไม่สำราญอัสสะตวะปิตุโนแห่งบิดาของท่านนั้นอัตถิมีอยู่อิติดังนี้เศรษฐีว่าเศรษฐีปุจิถามแล้วว่าอิทานิในการนี้กิงกรรมมังกันว่ากรรมอะไรมยานเรากาตพังพึงกระทำอิติดังนี้เศรษฐีทีตานว่าธิดาของเศรษฐีอาหะกล่าวแล้วว่าสามิข้าแต่นายมยังว่าเราทั้งหลายอาทายะถือเอาแล้วปันนาการังซึ่งเครื่องบรรณาการอุทานกังอันตั้งขึ้น คามะสัตโตจากร้อยแห่งบ้านคันตวาไปแล้วปัสสิสามะจากเยี่ยมนางปิตรังซึ่งบิดานั้นอิติดังนี้โสเศรษฐีว่าเศรษฐีนั้นสัมปติจิตวาขึ้นมานะครับรับพร้อมแล้วว่าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ปุคลังยังบุคคลอาหาราเปตวาให้นำมาแล้วปันนาการังซึ่งเครื่องบรรณาการอาทายะถือเอาปักกามิหลีกไปแล้วสกะเตหิอาทายะถือเอาแล้วสกะเตหิด้วยร้อยแห่งเกวียนทั้งหลายปักกามิหลีกไปแล้วอัฏฐครั้งนั้นสาเศรษฐีทีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีนั้นกล่าวแล้วนางเศรษฐิงกะเศรษฐีนั้นว่าอยู่ในหน้าต่อไปนะครับคำว่ากล่าวแล้วนะครับปิตานว่าบิดาเตของท่านทุพโลเป็นผู้มีกำลังอันโทษประทุษร้ายแล้วโหติย่อมเป็นปะปัญโจอัมหากังเมื่อเราทั้งหลายขเหตวาถือเอาแล้วปันนาการังซึ่งเครื่องบรรณาการเอตกังมีประมาณเท่านั้นคัดฉันตานังไปอยู่ปะปัญโจรว่าความเนิ่นช้าพวิสติจักมีตะวังว่าท่านเอตังปันนาการังยังเครื่องบรรณาการนั่นนิวัตเตหิจงให้กลับอิติดังนี้หรือประโยคปะปัญโจจะแปลว่าอันว่าความเนิ่นช้าจักมีแก่เราทั้งหลายผู้ถือเอาแล้วซึ่งเครื่องบรรณาการมีประมาณเท่านั้นไปอยู่เช่นนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องแปลเป็นประโยคแทรกก็ขอให้นักศึกษาได้ติดตามในตอนต่อไปครับ